สีเทียนที่รักกัน สอนเรื่องการแบ่งปัน เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อน้องหนูดีกำลังยิ้มอย่างมีความสุข โดยมีกล่องสีเทียนหลากสีอยู่ข้างๆ และสีเทียนสีแดงกำลังจับมือกับสีเทียนสีฟ้าอย่างอบอุ่น ในกล่องสีของน้องหนูดี มีสีเทียนมากมายเลยค่ะ สีเทียน แดงจ๋า เป็นสีที่สวยที่สุด มันชอบวาดรูปหัวใจดวงโต แดงจ๋าคิดว่าตัวเองสำคัญที่สุด และอยากวาดทุกอย่างคนเดียว เสียงสีแดงอย่างหยิ่ง ฉันสวยที่สุด ใครจะมาใช้ฉันไม่ได้ สีเทียนฟ้าใสก็อยากวาดท้องฟ้าที่สวยงามบ้าง เสียงฟ้าใสเศร้าๆ ฉันอยากวาดก้อนเมฆบ้างจัง แต่แดงจ๋าเอาแต่ใช้ตัวเองอยู่คนเดียว ไม่ยอมให้ใครใช้เลยค่ะ เสียงแดง ไม่ ไม่ให้ใช้ แต่แล้ว แดงจ๋าก็วาดมากไป จนไส้หัก แป๊บ เสียงแดงร้องโอ๊ย โอ๊ย ฉันเจ็บจัง แดงจ๋าเศร้ามากเลย เพราะวาดหัวใจไม่เสร็จ ฟ้าใสเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆ ด้วยความเมตตา เสียงฟ้าใสอ่อนโยน แดงจ๋าไม่เป็นไรนะ เสียงฟ้าใส ให้ฉันช่วยวาดท้องฟ้าให้ก่อนไหม จะได้ไม่เหงา แดงจ๋าพยักหน้าเบาๆ ยอมให้ฟ้าใสช่วย หนูดีเลยหยิบฟ้าใสไปวาดท้องฟ้าสีสวย แล้วคุณแม่ก็ช่วยเหลาแดงจ๋าให้คมเหมือนเดิม แดงจ๋ากลับมาแข็งแรง และวาดหัวใจเสร็จพอดีเลยค่ะ แดงจ๋ายิ้มให้ฟ้าใสอย่างจริงใจ เสียงแดงมีความสุข ขอบใจนะฟ้าใส เธอใจดีที่สุดเลย ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองสีเลยรู้ว่า การแบ่งปันและช่วยเหลือกัน มันสนุกกว่าอยู่คนเดียวเยอะเลย พวกเขาสองคนแบ่งปันกันอย่างมีความสุขตลอดไป ภาพวาดสวยๆ โชว์ดูสิ หัวใจสีแดงกับท้องฟ้าสีฟ้าสวยมากเลย ข้อคิด การแบ่งปันทำให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ
ฝันดีนะหนูน้อย แล้วพบกันในนิทานตอนต่อไปนะจ๊ะ